ข้าวสวยร้อนๆกินกับน้ำชุบพริกไทยสด เมนูหรอยๆพันนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ ทิมพริกหัวหอมหัวเทียมพอยาบๆก็เอาพริกไทยสดไปทิมรวมกัน พริกไทยสดเหลือกเทอ่อนๆ ทิมพอเม็ดแตกๆก็ดึงก้านออกค่ะ จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาทูนึ่งเคยน้ำชุบลงไป ทิมให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ปรุงรสน้ำตาล ผงชูรส เคยน้ำชุบก่อนจะเอามาทำบุ๋มจะเอาไปย่างในถาพอหอมๆส่วนเนื้อปลาทูนึ่งจะเอาไปย่างหรือไปทอดพอเหลืองๆจะทำให้น้ำชุบหอมน่ากินมากด้วยค่ะ น้ำชุบพริกไทยซอสจะให้รสชาติเผ็ดร้อน พอเอามาคลุกข้าวร้อนๆกินกับหมูทอดน้ำปลาแบบนี้ ร้อยจนต้องขอข้าวเพิ่มแน่นอนค่ะ อีกเมนูบุ๋มจะแกงเลียงไว้ซดน้ำใส่เคยกุ้งกับเกลือลงไปก็ตามด้วยผัก ผักวันนี้จะมีบวบแอดฟางใบเลียง บุ๋มจะซับกุ้งสดใส่ลงไปกันจะช่วยให้น้ำแกงหวานน่ากินค่ะ แกงเลียงบ้านบูมทำง่ายๆแป๊บเดียวก็ได้กิน แค่ใส่เคยกุ้งกับเกลือ ความหวานก็ได้จากผักอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเราได้เก็บผักสดๆมาทำน้ำแกงหวานน่ากินมากเลยค่ะ น้ำชุบพริกไทยซอสพอตั้งไว้สักพักจะมีสีดำแบบนี้ แต่รสชาติยังร่อยเหมือนเดิมนะคะ